คำเตือนสำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิปได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติจากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมาซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและไม่สนับสนุนในการเล่นการพน,นันนอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นสวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่านผมทำเลขดับนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับแต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลของแต่ละง,งวดนะครับโดย6แถวแรกเป็นรางวัลที่1ต่อไปแถวที่7ถึงแถวทีจะเป็นเลขท้าย3ตัวโดยเรานำจะนำเลขท้าย3ตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า318จะน้อยกว่า589 5 8 9จะน้อยกว่า7 2 3 723จะน้อยกว่า870จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับต่อไปแถวที่19และแถว20 20เป็นเลขท้าย2ตัวต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกือซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่และแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้และเมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับส่วนแถวนี้จะเป็นเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดยเช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่16เดือน3นี้ เลขท้ายสองเลขท้ายสองตัวคือห้าเก้าเอ้ลขเลขเลข,ข้างบนวันที่หนึ่งออกห้าเก้าจะดับจริงไหมแล้วก็นําเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับแล้วตรวจเช็คดูว่าเลขหกเนี่ยจะใช่เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนําช่องสิบเก้ายี่สิบมาใส่ตรงนี้แทนสําหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับปักหลักร้อยบน สลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่16มีนาคม2567สำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกัน3สูตรก็จะได้เลขดับ3เลขแต่ละสูตรดับมาแล้ว59งวดติดต่อกันมาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจากสูตรที่1ใช้แถวที่1บวกด้วยแถวที่2 2ครั้งบวกด้วยแถวที่5และบวกด้วยแถวที่20ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับฝากหลักร้อยบน มาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่1ตุลาคม2564ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่16กันยายน2564 0บวก7เป็น7 7บวก7เป็น14 14บวก3เป็น17 17บวก0เป็น17ก็จะได้เลขดับ7 เลขท้าย3ตัวบนงวดวันที่1ตุลาคม2,564ออก1 7ึ่หนึ่งเไม่ตรงกับ1ดับปักหลักร้อยบนเป็นงวดที่1ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนเอนเสียเวลาสำหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออก3ตัวบน603ได้เลขดับ9 9ก็ไม่ตรงกับ6ดับปักหลักร้อยบนเป็นงวดที่59ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขดับปักหลักร้อยบนงวดวันที่16มีนาคม2567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่1มีนาคม2,567 2บวก5เป็น7 7บวก5เป็น12 12บวก0เป็น12 12บวก9เป็น21ก็จะได้เลขดับ1ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่2ใช้แถวที่ 8, บวกด้วยแถวที่14บวกด้วยแถวที่16 2สองครั้งและบวกด้วยแถวที่20ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับฝากหลักร้อยบนมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่1ตุลาคม2564ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่16กันยายน2564 ศูบวกศเป็น 0, 0 0นบวกแเป็น 8, 8 8ดบวกแเป็น16 16กบวกศเป็น16ก็จะได้เลขดับหเลขท้าย3ตัวบนงวดวันที่1นตุลาคมสองพออก1นึ่เจ็ดหนไม่ตรงกับ1นดับปักหลักร้อยบนเป็นงวดที่1 ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทาให้เพื่อนๆเสียเวลาสําหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออก3ตัวบน603ได้เลขดับ5 5ก็ไม่ตรงกับ6นดับปักหลักร้อยบนเป็นงวดที่59ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่2นี้เราจะได้เลขดับปักหลักร้อยบนงวดวันที่16มีนาคม2567ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่1มีนาคม2567 8บวก0เป็น8 8บวก9เป็น17 17บวก9เป็น26 26บวก9เป็น35ก็จะได้เลขดับ5ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่3ใช้แถวที่8บวกด้วยแถวที่13บวกด้วยแถวที่14บวกด้วยแถวที่15และบวกด้วยแถวที่16ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับฝากหลักร้อยบนมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดวันที่1ตุลาคม2564ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่16กันยายน2,564 ศูบวกหเป็น6 6หบวกศเป็น6 6หบวกเเป็น15 15้บวกแเป็น23ก็จะได้เลขดับ3เลขท้าย3ตัวบนงวดวันที่1ตุลาคม2564ออก1 7ึ่ดหนึ่งสไม่ตรงกับ1ดับปากหลักร้อยบนเป็นงวดที่1ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆนดูนะครับ จะได้ไม่ทาให้เพื่อนๆเสียเวลาสําหรับงวดอื่นๆเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออก3ตัวบน603ได้เลขดับ5 5ก็ไม่ตรงกับ6ดับปักหลักร้อยบนเป็นงวดที่59ติดต่อกันมาดูกันครับว่าสูตรที่3นี้เราจะได้เลขดับปักหลักร้อยบนงวดวันที่16มีนาคม2567 ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดวันที่หนึ่งมีนาคม2,567 8บวก9เป็น17 17บวก0เป็น17 17บวก0เป็น17 17บวก9เป็น26ก็จะได้เลขดับ6 ถ้าชอบก็แคบหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับสำหรับคลิปต่อไปเป็นคลิปเลขเด็ดปากลักสิบบนก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์แบบผ่อนเงินสด0% 10เดือนโดยไม่เสียดอกเบีย้ยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวแถมมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลด และโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรงก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับโดยไลน์ไอของผมนะครับ ad หกหน hlvru มี ad นำหน้าด้วยนะครับหรือจะสแกน qr code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับและถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ หรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงศ์โทร0922739598ขอบคุณครับและเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อ,ตอไปก็ให้เพิ่มผมไม่เป็นเพื่อนในบุญลนยเลยนะครับเพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนซาบนะครับโดยรลย์ไอเดีของผมนะครับ8 1 2 c x w q b มี ad นำหน้าด้วยนะครับหรือจะสแกน qr code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ แล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ16คลิปได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่างเลขเด่นปักหลัก10บล่างเลขเด่น2ตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลัก10บบนปักหลักร้อยบนปัก สองตัวบนแล้วก็สามตัวบนแล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่างปักหลักสิบล่างสองตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบบนหลักร้อยบนสองตัวบนแล้วก็เลขดับสามตัวบนถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต,ต่างๆเหล่านี้ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆแล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นาน ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับจะได้มีกาลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปเพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ